สวัสดีครับผมตังเกมออนไลน์นะวันนี้จะมา โชว์คอม ที่ จัดสเปคมาใหม่ในปีนี้นะ ซึ่ง ผมว่าประกอบเองทำ เอ้ยไม่ใช่สิจัดสเปคเองแต่ยังประกอบอะไรไม่ค่อยเป็นนะก็สเปคก็ ยังไม่ค่อยแรงมากนะ ลองถ่ายหน้าที่ไปก็ได้ สเปคยังไม่ค่อยแรงมากตอนนี้ก็ ช่วงราคาคอมนี้ก็อยู่ประมาณที่ 30,000ได้นะ ก็อันนี้ ซื้อมาคร่าวๆแล้วนะแต่ว่า ทุกอย่างยังแบบว่า ยังไม่ครบนะซื้อมาทีละอย่างจนตอนนี้ครบแล้ว ก็เลยแบบว่าอันนี้ของเก่านะการ์ดจอตัวเก่า รุ่นอะไรดี
NVIDIA GT 9600
อันนี้รุ่นเก่านะนานแล้ว อันที่เหลือของใหม่หมดเลยฮาร์ดดิสก์มีของเก่าอยู่ เท่าไหร่วะ200 จิก โอเคนะอันนี้500ของใหม่หมดที่เหลือของใหม่หมดมี2อันนี้ของเก่าเอามาใช้ของเก่าเพราะว่า ขาดตังค์นะตังค์ยังไม่พอตอนนี้ก็ซื้อ ของใหม่มาแล้วแต่ยังไม่โชว์เดี๋ยวโชว์ทีหลังนะ เรามาเริ่มจาก อันนี้ก่อนเลยครับ CPU ครับผมใช้เป็น Core i3 นะ 4130 ก็ ราคาลืมแล้วนะครับ ก็นี่ฮะ อันนี้ แล้วก็แรม8 จิก 1,600 ทีระไบต์ นะครับ
บัส1,600
บัส 1,600 <laughs> บัส 1,600นะ8 จิก นะครับ ก็ power supply ถ่ายแรมไหมนี่แรมอันนี้
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
ถ่ายแล้วจ้านี่ power supply 650 วัตต์นะครับ ของรุ่นอะไรไม่รู้นะ ช่างมัน650 วัตต์ก็เหลือใช้เลยอันนี้นะ โอ้เหลือใช้เลย ฝุ่นอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะ พระเอกของเราที่ผมชอบสุดเลย MSI ตัวนี้ ก็ไม่ได้ชอบตัวนี้หรอกนะแต่ตังค์อ่ะคือตัดตังค์นะครับ นะตัวนี้ก็ผมก็ชอบเอ็นได้นะก็เลยมันบอกก็สวยอยู่นะดูดิใช้ได้เลยอ่ะ สวยนะ มา อันนี้ที่ซื้อไปคร่าวๆก็ประมาณ 15,000นะรวมเคสด้วย เคสก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เคสก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังได้ดี น่า
มันมืดว่ะ
เจอไม่เป็นไรทั้งมันนี่โลโก้ MSI ว้าสวยงาม ข้างหลัง โอเคนะสวยงาม ต่อมา เรามาดูส่วนพระเอกของเรากันเลยนะครับที่สองอย่างนี้ที่ผมขาดไป แต่ผมได้ซื้อนี่มาผมซื้อการ์ดจอมา เพิ่งซื้อมาสดๆเลย ยังไม่ได้แกะ แต่ผมยังไม่บอกนะว่าเป็นไร แต่คุณดูจากสภาพแล้วเป็นกล่องแดงนี้ก็คงจะรู้นะว่า MSI เรามา พระเอกเอ้ยลองจากพระเอกเพื่อนพระเอกก่อนเลยแล้วกัน แรม เหมือนกันนะ แรมเหมือนกัน16 กิก 160อะไรนะ
1,600 1,600
1,600อะไร
1,600 บาท
1,600 บัตนะครับ
บาทบาทพัน
แหมจะมาแคสแล้วยังไม่รู้จักเลย
อืม
โอเคนะ ก็
ไปตัวเท่าตัวเดิม
เท่าตัวเดิมนะแต่ใส่ไป2อันก็กลายเป็น
อ่า 16 กิก
16 กิก สีดำนะครับเอาของเก่าสีแดงให้มันตัดกันหน่อย นี่โอ้โห สุดยอด ที่เมื่อก่อนบ่นๆหายไปนานเลยหายเป็นปีอะที่คอมมันกากอะมันอ่านอะไรไม่ได้อะเข้าใจว่า เลยต้องอัดแบบแหลกๆกากๆอะถ้าใครดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะแบบว่าแม่ง อัดทั้งที่กำลังแหลกๆเลยนะ นี่ แรมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เท่ากันหมดเปลี่ยนต่างกันแค่สี อย่างละ8รวมกันเป็น16นะครับ มา ใส่กันเลย ก็ต้องดึงนี้ออกก่อนใช่ไหมเทปที
ครับผม
อ๋อดึงงี้ นี่เป็นอาจารย์สอนผมเลยนะครับเนี่ย ไงเนี่ย
กดลงไปให้ดังป๊อกอ่ะ
แล้วถ้าดังแป๊กพังเลยใช่ไหม
เอาให้ดังป๊อกสองฝั่งนะ นั่นแหละโอเค
เอ้ยได้แล้วโอ้โหสุดยอดอาจารย์ครับ ดูว้าสวยงามไหม
อืม
สวยนะ กี่ทีละ5แล้วเหรอ
อืม
แบบเดียวอะไรล่ะ
ไร
นี่คือที่ใส่อะไรนะครับเนี่ยลืมละ
ใส่พวก แบบสำหรับ ซีดีอะไรเงี้ย
อ๋อ มา พระเอกจ๋าของเรา ลองดูที่พระเอกจ๋านะไม่เดา ไม่ต้องเดาหรอกดูเลย ก็รุ่น ไม่กากไม่เท่มากไม่เกินไปอะไรพอดีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาว่าโชว์ แล้ว จริงๆอยากจะซื้อแบบ97 98อะไรเงี้ยไม่มีตังค์นะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเพิ่งซื้อมาเนี่ย เท่าไหร่นะทีนี้ไปซื้อกัน
เก้า 7,700 90
7,700 นะครับ 7,790ยังไม่ได้แกะเลยเอ้ยแกะแล้วนี่หว่าที่ร้านแกะดู ซื้อที่ร้านของ
JIB
JB นะครับ ตัวนี้
ขายเซ็นทรัลบางนาบอกเขาด้วย
ทุกอย่างตรงนี้เพิ่งซื้อมาเดือนที่แล้วหมดเลยนะฮะ เดือนที่แล้วก็เดือนอะไรนะครับ
สิงหา
สิงหาเดือนนี้กันยาโอเค เดือนกันยานี่ก็จัด2ตัวก็แรมเพิ่มมา8กลายเป็น16การ์ดจอ MSI GTX 960 Gaming 2 กิกนะครับ มา ใส่กับพระเอกกันเลย มีเกมแถมมาด้วยนะนี่ เกม อะไรวะ
เหมือนจะเกียร์
เล่นเกียร์
โอ้โห
เกมแท้นะแต่เล่นไม่เป็น แกะกล่องก่อนเลยโอ้โห กล่องของเทพ โอ้ยมือสั่น เอาแกะไงวะนะอ๋อแกะด้านนี้ นี่โอ้โห
ใจเย็นเดี๋ยวมันหล่น วางแนวนอนวางแนวนอนนอนแนวตั้งเดี๋ยวมันหล่น
สุดยอด
หล่นมาในฮาเลยนะ
นี่เอาไปรวมกันเลย โอ้โหสุดยอดคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรมากนะแต่ว่าเล่นเกม ระดับสูงได้โอเคนะครับ
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือแบบว่า
ของแถม
ของแถม
หรืออะไรต่างๆมา
นี่มีโลโก้ MSI ด้วยโคตรเฟี้ยวโคตรชอบเลย MSI เปิดกล่องมา
นี่
ก็จะมีพวก
คือแม่งเป็น
แบบว่าอะไรอะ แบบว่าใครใช้ gaming อะไรเงี้ยแบบบูธ โฆษณาหรืออะไรแบบว่าอันไหนดีไหนอะไรไงอ่ะนี่คืออะไรน่าสนใจเหมือนกันอ๋อ CPU เนี่ยก็จะมี โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะมาอย่าให้เสียเวลา เดี๋ยวคลิปนาน แผ่น driver นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้ ภาษาอังกฤษหมดเลย นะครับ
รู้เรื่องไหมครับ
อ่านไม่ออกครับ วันหลังอ่านเอาภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ
ก็ที่เหลือก็เป็นสาย
ที่เหลือก็เป็นสาย
สป้า8 พิน
8 พินกับ6 พินนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก
เสียบหน้าจอง่ายๆ
เสียบหน้าจอง่ายๆนะ เอาออกมาไว้ก่อนเผื่อเราต้องใช้ ไม่รู้ต้องใช้ป่ะนะ
ต้องใช้ดิครับ
ใช้อ่ะ เอาทีนี้
ไม่ ใช้ปิดยังไง
มา ต่อพระเอกจ๋านะครับ พระเอกจ๋าหายนี่ พระเอกจ๋านะ
เดี๋ยวนี่
โอ้ พระเอกจ๋า เฮ้ย โหเรื่องแสง โอ้โหมันช่างเจิดจรัส
มันทึบอยู่เลย
โอ้โหจับที่แบบ ผมว่าถ้าผมใส่ในคอมนี่ลื่นหัวแตกแน่นอนเลย เอาไม่ถามว่าทำไม โคตรจบดูดิโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่นะครับเนี่ยดูดิ โอ้โห มันใหญ่อ่ะ สุดยอด ค่อยๆนะทะนุถนอมหน่อยนะโอ้โหเพิ่งได้จับคอมแรงครั้งแรกในชีวิต
ระวังอย่าจับพลาดบางส่วนนะครับถ้าจับพลาดบางส่วนนี้ทำให้พังเลยนะ เลอะน้ำเลอะไขมันจากนิ้วมือเรา ระวังด้วย ไหนโซ่ อย่าจับส่วนหลังมาก
นี่ MSI
ข้างหลังช่วงหลัง
เห็นเขาบอกจะมีไฟด้วยนะเวลาใช้เนี่ย นี่ สุดยอด นี่นะ โอ้โห แล้วเราก็วาง มันลงนะครับ มาเริ่มประกอบกันแล้วครับอาจารย์ชี
อย่างแรกนะครับ คุณพี่เดย์ครับ
แป๊บนึงครับ
นี่นะดูนะครับตัวเคสของคุณนะครับมันจะมีแท่งอย่างนี้
อ๋อเปิดนี่ฮะ
อันแท่งนี้มา
เปิดยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวนะ
แค่บีบเข้าไปเนี่ยมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมบีบสองฝั่งจะมีตัวบีบ
มันใส่ไงไหนลองใส่ดิ
ต้องบีบเข้าไปก่อน
อ๋อเดี๋ยวพี่ขอลองนะอ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
บีบเข้าไป บีบเข้าไป
ต้องบีบออกใช่ไหมปึ๊บ
บีบออก
อ๋อ
แค่นั้นแหละ ขันน็อตตัวนี้
ใส่น็อตนะครับ
น็อตตัวการ์ดจอ
อ้าว
แต่ตรงนี้
ไขควงโอ้โหนึกว่าไขควงหายไปไหน อย่างแรกฮะถ้าเราจะประกอบคอมต้องมีไขควงนะ ขาดไม่ได้
ขันน็อตไขดีนะ
แล้วก็ ถอดตัวนี้ออกใช่ไหม
ใช่ขันน็อตตัวนั้นแหละ เก็บไว้ให้ดีด้วย
ไม่รู้เดียวอะ
เก็บไว้ดี
หลุดแล้ว อันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องนี่
แต่มันก็ติดกันนะ
อ๋อถ้าติดกันก็ถอดมา
ฝั่งนู้นด้วยปะ
ไม่ครับผมหมดแล้ว
เอาฝั่งเดียวเหรอ
นี่ เห็นตรงนี้ไหม ไม่อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงใจเย็นเห็นส่วนนี้เปล่า โอ้เอ้ยตายเฟ่ นี่นะนี่นะนี่นะ
อ๋อที่ล็อกเนี่ยนะ
ดันที่เรา
อ๋อดันออกก่อนเหรอ
เฮ้ยแม่งดันยากอ่ะ ดึงออกนี่ เนี่ย พี่ดันที่ล็อกลง
อืม
ดันที่ล็อกลงแล้วก็ดึงออก ดันที่ล็อกลงแล้วดึงขึ้นดันสองฝั่ง นี่เรามาโชว์โง่กันวะเนี่ย
สองฝั่งอ่ะ <laughs> อ๋อสองฝั่งมีสองฝั่ง
ดันมาดึงให้เอา
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
นั่นแหละ
อ๋อพังครับเสียงอย่างนี้ใช่ไหม
ยัง
อ๋อยัง นี่นะก็การ์ดจอตัวเก่านะเดี๋ยวจะไปใส่คอมเครื่องเก่าเครื่องนู้น นี่โชว์คอมหน่อยมีกี่เครื่อง
นั่งเล่นกันทั้งวี่ทั้งวัน
<laughs> มีทั้งโน้ตบุ๊กทั้งคอม
เล่นทั้งวี่ทั้งวัน
อันนี้ของเก่า
วางไว้
ตั้งไว้ก่อน ต่อไปก็พระเอกจ๋า
ถอยเบาๆนะถอดนี้ออกก่อน
ถอดนี้ออกก่อนใช่ไหม
ถอดออกให้หมดเลยสุดเลย ต้องกันไม่ให้ฝุ่นหรืออะไรเข้าไป ของแพง
สุดยอด โอ้เพิ่งได้จับของแพงครั้งแรก
เบา ถอยเบานะครับแนะนำ ถอยเบานะครับ
เออ ซ้าย
นะครับ เอานี้ออกมาด้วยครับ ต้องครับผม ตรงนี้ก็กด เฮ้ยพี่
ไม่ต้องล็อกเลยอะไรวะ
พี่ไม่ต้องล็อกเลย
ของแม่ง แมวลูกจะทำเป็น
พี่ดึงออกก่อน ล็อกมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นล็อกนี้ไหม ล็อกมันยังดูให้ต้องล็อกดูให้ต้องล็อก ต้องล็อกครับ ตรงล็อกเฮ้ยถอยไปอีกถอยไปอีกข้ามล็อกมาแล้ว
มันติดอะตรงนี้มันติดอะมันต้องเอาตรงนี้ออกอีกปะเนี่ย เนี่ย
มันเพิ่มมา3ช่องนี่หว่า นะ นี่ดันง่ายๆนะเอานี่ออกเอาออกก่อน
นะครับดันยังไงครับ
เฮ้ยฟังนะบอก เดี๋ยว เนี่ยดันออกก่อน ดันหักไม่ออกไปเลยเนี่ยเนี่ย หักเนี่ย
ใจเย็นครับคุณพีครับ
ดันดึงเลยออกไปได้พี่ มัน แหม ออกเจ้าเย็นซะเหลือเกิน
ใจเย็นครับ
ใจเย็นครับ
เบี้ยวครับเคสผม
ข้างล่าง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 เราปูดมันบอดข้างล่างเห็นป่ะปูดมันบอดนี่ รอย รอย ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ไม่หวังกู ยังไงนี่
อย่างนั้นแหละ
มันต้องมีเครื่องเกลี่ยหรือเปล่า
น่าจะคงมีครีมอะไรมาด้วย
ใช่
เอาพรคานิเย่ก็ได้นะลื่นๆเลย ตามต่อไปเอาเนี่ย ช่วยพี่ มีไว้ทำไม
กลัวไขควงนี่มันจะหักแทนเนี่ย
บ้าเปล่า เฮ้ยขูดซะขนาดนั้น <laughs> เรียบร้อย ไปออกได้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับทำให้เคสเราเกิดอาการนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
ได้
สวยงามครับเป็นเมนบอร์ดผมนี่ไม่เป็นไรครับ
ดันได้ รอยยังไม่มีโอเค
สวยงามเหมือนเดิม
ปลอดภัยปลอดภัยอยู่
แต่เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับผมขอจับตรงก่อน ให้มันเฟี้ยวๆนะผมชอบความสวยงาม โอเค
เดี๋ยวพอทำเอาคลิปไปลงนี่ตัดช่วงนี้ออกด้วยนะช่วงแง่เนี่ย
โอเค
ไปครับ โอเค
มา ต่อไปก็
เนี่ย
พระเอกจ๋าอีกแล้ว
ดันตัวนี้ลงแล้วเรียบร้อยใช่ไหมพี่ก็กดให้ดังป๊อกเหมือนเดิมให้เหมือนไอ้นี่แรม ดันลงไป ช้านะ ต
นี่มันแล้ว
อนนั้นไม่เกี่ยวตอนนั้นไม่เกี่ยว
อยากรู้มันคืออะไร
เดี๋ยวอีกเฮ้ยเลยเดี๋ยวมาถอยหลังไปถอยหลังไป ถ้าช่องแรกใส่ไม่ได้คือเข้าใจว่ามันไม่ตรงล็อกอะยามันไม่ตรงล็อก เนี่ยตรงล็อกแล้วกดลงไป ลงแล้วเนี่ยกดลงไป ลงไปอีกได้แล้วเอาแล้ว เรียบร้อยครับก็ไขน็อตในตำแหน่งเดิมเนี่ยมันล็อกแล้ว
ลองแล้วใช่ไหม
ไขน็อตในตำแหน่งเดิม เนี่ยหนึ่งตัว น็อตตัวเดิมก็ได้นะน็อตตัวเนี้ย
โอ้โหแม่ทำมาหมดเลย เอ๊ะ ยังไม่ลงอ่ะ ตายแล้วน็อตเล็กกว่าเดิมหรือยังไง
เออทีก็คงว่า เราไม่มีครับเรื่องนี้ด้วยว่ะ
เออ ตายแยะมันไม่มีแถมน็อตหรอวะ ต้องมีแถมน็อตดิจริงๆอ่ะ
มันต้องมากับเคสดิ มันต้องมากับเคส
ไอเนี่ยน็อตเนี้ยมาเคสนะ
ตัดช่วงนี้ออก ได้ป่ะ พอได้ปะ ไม่ได้เนี่ย เกี่ยวไม่ได้น็อตต้องตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ข้างล่างได้ตรงบน